สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ อยู่กันไปแบบใจด้านๆ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับนายกคนนี้ ไปใต้ที่ยะลาเดือนก่อน ก็จะสร้างสนามบินยะลา ทั้งที่ยะลาห่างจากสนามบินนานาชาติหาดใหญ่เพียง หนึ่งร้อย กิโลเมตร และที่ยะลาเองก็มีสนามบินนานาชาติเบตงอยู่ห่างจากสนามบินนานาชาติหาดใหญ่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร ก็เข้าใจธรรมชาติคนแต่ละพื้นที่ ไปถามคนไหน คนทุกคนก็อยากให้สร้างสนามบินในจังหวัด ในอำเภอ ในตำบลของตัวเองทั้งนั้น เพราะชาวบ้านมีหน้าที่เสนอสิ่งที่ตัวเองต้องการ ส่วนความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ เป็นหน้าที่นักการเมืองต้องคิด ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็นักการเมืองนั่นแหละ สอนให้ชาวบ้านเป็นอย่างนั้น จนพูดกันว่า ทั้งที่ไม่มีแม่น้ำ แต่นักการเมืองมันจะสร้างสะพาน เพราะนั่นคือวิธีหารับประทานอันสุนทร ทั้งในงบและนอกงบ ตามวัฒนธรรมท่านผู้ทรงเกียรติ กู้ห้าแสนล้านมาแจกคนละหมื่น นั่นก็ต้องระวัง ได้ยินตอนหาเสียงเป่าขมอมชาวบ้านว่า บ้านไหนมีห้าคนเอาไปห้าหมื่น มีสิบคนเอาไปหนึ่งแสน ง่ายขนาดนั้นใครไม่เลือกมันก็ควายล่ะ ควายเดี๋ยวนี้ถูกๆตัวละสิบแปดล้าน ทำไปเล่นไป อย่างโก้เมืองเพชรนั่นไง แต่ควายการเมืองตัวละเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่าราคาแพงกว่าหมาในคอกก็แล้วกัน วันนี้นายกเศรษฐาเสร็จจากร่อนไปรองบาทนักโทษที่เชียงใหม่ ก็นัดครม.ให้ยกคณะบินตามไปประชุมสัญจรที่พะเยา ถามตรงๆ ไม่อายตัวเองบ้างหรือ และรู้ตัวเองไหมว่าเป็นนายก ไม่ใช่สัมภเวสีที่วันๆเอาแต่เร่ไปร่อนมา ไม่ต่างประเทศก็จังหวัดโน้นจังหวัดนี้ทั้งเดือนทั้งปี ผลาญงบผลาญเวลาในหน้าที่ ทั้งของตัวเองทั้งของข้าราชการแต่ละพื้นที่ แล้วได้งานอะไรเป็นเนื้อเป็นหนังบ้าง นอกจากเป็นตัวตลก ครอกให้สำนักข่าวนำไปสพเสนอเป็นตลกไร้สาระ การไปดูงานตรวจงานหนักไปได้ แต่ให้มันเป็นครั้งเป็นคราว และมีเหตุจำเป็นสมควรต้องลงไปดู เนี่ย ไม่รู้งานในหน้าที่ของนายก เอาแต่เที่ยวเร่ไปสร้างข่าวสร้างกระแส จะสร้างสถิติเทียบอดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือไง ไปพะเยาเอาอีกแล้ว จะสร้างสนามบินพะเยาอีก ธรรมนัสสุริยะชง ผู้ว่าจังหวัดพะเยาจะเสนอการผลักดันการก่อสร้างสนามบินพะเยา มูลค่าประมาณ สามพัน ล้านบาทเข้าที่ประชุมครม.สัญจร สร้างได้สร้างไม่ได้ไม่รู้แหละ ขอ หนึ่งร้อย ล้านบาท มาทำ อี ไอ เอ ก่อนก็แล้วกัน ส่วนเศรษฐาก็ยกซดปั๊บ ขอให้ชาวบ้านจังหวัดพะเยาอดใจรอการสร้างสนามบินพะเยา ตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ ซึ่งการก่อสร้างสนามบินนั้น ถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยยกระดับเมืองรองให้เป็นเมืองหลักได้ จากการมาดูในพื้นที่ก็เห็นว่าจังหวัดพะเยามีศักยภาพในการพัฒนาเป็นเมืองหลักได้ กูจะบ้าตาย พะเยาเป็นอำเภอแยกจากเชียงรายมาเป็นจังหวัดพะเยา อยู่ห่างจากสนามบินเชียงราย เก้าสิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ห่างจากสนามบินลำปาง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากสนามบินแพร่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ห่างจากสนามบินน่าน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร นี่คิดจะสร้างสนามบินมันให้ครบทุกจังหวัดของประเทศไทยหรือไงเศรษฐา เชียงใหม่ ลำปาง เชียงราย แพร่ น่าน แต่ละพื้นที่ห่างกันไม่ถึง สองร้อย กิโลเมตร ที่ยังกับป้ายรถเมล์ ยังจะสร้างสนามบินพะเยาอีก เห็นว่าจะไปตรวจเมืองลำพูนด้วย ก็สร้างสนามบินลำพูนซะอีกแห่งเป็นไง จะได้มีมันให้ครบซะเลย เอาอะไรคิดกันหึสนามบินที่สร้างสนองอยากนักการเมือง สุริยะไหนตอบสิ กี่แห่ง ที่กลายเป็นสนามบินร้าง ปล่อยให้หมาขี้นั่นนะเบตงที่ห่างจากสนามบินหาดใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่ากิโล ยังเจ๊งแล้วเจ๊งอีก โคราชนครราชสีมา เพราะระยะทางตกท้องช้าง เห็นปล้ำผีลุกปลุกผีนั่งมากี่รอบ และมีสายการบินไหนรอดล่ะ นั่งรถบัสชั้นดีแค่ร้อยกว่าบาท แต่เรือบินต้อง สี่ถึงห้าพัน บาทถึงจะคุ้ม ก็มีแต่สสนั่งฟรีนั่นแหละอยากมี ชาวบ้านก็อยากแต่สักกี่คนมีปัญญาจ่ายทีละครึ่งค่อนหมื่น อย่างแม่ฮ่องสอน ด้วยภูมิประเทศยากต่อการเดินทางด้วยรถ สมควรมีสนามบิน ซึ่งก็มีมานานแล้ว และนักท่องเที่ยวก็พอมี แล้วเป็นไง บินบินหยุดหยุดเปิดเปิดปิดปิด เพราะนักท่องเที่ยวมีเฉพาะช่วงเท่านั้น แล้วสายการบินไหนจะบินได้ตลอดล่ะ รถไฟ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ซึ่งผ่านพะเยาด้วย นั่นริเริ่มกันมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม แล้วเพื่อไทยของทักษิณเป็นรัฐบาลมากี่สมัย ตั้งแต่ยุคทักษิณ ยุคสมัคร ยุคสมชาย ยุคยิ่งลักษณ์ จนถึงยุคเศรษฐา รัฐบาลคนเหนือ แต่เคยคิดเคยแตะที่จะทำเพื่อคนเหนือไหม ก็ไม่เลย มายุคพลเอกประยุทธ์ที่ว่าแปดปีทำประเทศล้าหลังนั่นแหละ ลงมือเจาะภูเขาข้ามเหว สร้างรถไฟสายเด่นชัย พะเยา เชียงราย เชียงของ ระยะทาง สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร ที่คนเชียงรายไม่คิดว่าชาตินี้จะได้เห็น ก็เกิดเป็นจริงให้เห็น และจะได้ใช้กันในอีกไม่กี่ปีนี้แล้ว พะเยาเชียงรายเชียงของมีรถไฟถึงในรอบ สองร้อยสี่สิบสอง ปีของกรุงรัตนโกสินทร์ นี่ไม่ต่างฟ้ามาโปรด เศรษฐาสุริยะธรรมนัสแทนที่จะสำนึกตระหนัก แล้วชุบมือเปิดผลงานรัฐบาลประยุทธ์ไปตรวจตราว่าตรงไหนจะเสริมเติมแต่งเพิ่มให้คนพะเยาได้ ที่คิดได้ทำได้กลับไม่คิดไม่ทำ อาจเพราะโครงการเข้าลงตัวจนไม่เหลืออะไรให้และเล็มแล้วก็เป็นได้ กลับแผลงไปคิดทำสนามบินพะเยา ซึ่งแค่คิดมันก็เห็นภาพสนามบินร้างแล้ว หรือว่าใหม่ๆมันมีพุงมีมัน แต่ละสนามบินที่ระยะห่างกันแค่ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตร มันกินตัวกันเอง เพราะแค่เครื่องบิน take off จากสนามหนึ่งยังไม่ทันตั้งลำดี มันก็เลยอีกสนามไปแล้ว ฉะนั้นทั้งความคุ้มทางธุรกิจทางความปลอดภัย ทางด้านราคาโดยสาร และทางการบินมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ขึ้นปุ๊บก็ลดเพดานบินลงปั๊บ เพื่อแวะจอดรับปลายทาง เพราะนั่นถ้าไม่ใช่รถเมล์ก็เป็นแท็กซี่ ไม่ใช่เครื่องบินโดยสารแล้ว แค่มีรถไฟมาเพิ่มจากถนนเป็นเส้นทางพะเยาไปสนามบินเชียงราย ก็นับว่าบุญหนักหนา หาไอเดียมาดึงดูดให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านหันมาใช้รถไฟให้มากขึ้น จะเกิดประโยชน์และคุ้มค่ากว่าการสร้างสนามบิน ซึ่งแค่คิดก็เลอะเทอะแล้ว ตอนแรกๆ สปีดจากทัวร์ยุโรปว่าลงเครื่องบินแล้วจะไปเชียงใหม่ นักข่าวถามไปพบทักษิณหรือ บอกไม่ใช่ จะไปดูไฟป่าที่สร้างมลพิษคลุมเมืองขึ้นอันดับหนึ่งของโลก แค่ไปดูแล้วไฟป่าดับนั่น เศรษฐาจะยิ่งกว่าเทวดานั่น แต่ไปแล้ว เห็นแต่ไปเป็นนายกไข่แมว ลืมที่อ้างจะไปดูไฟป่า จนกระทั่งนั่งรถไปพะเยา เห็นไฟป่าริมทางถึงได้แวะลงไปดู อย่างนี้นะหรือคือการดูงานของนายก ไฟป่าเนี่ยจะบอกให้ ดูงานไม่ดับหรอก มันต้องดูลมว่ามาจากทิศทางแดนไกลหรือจากทางในบ้านเราเอง จะได้ตัดไฟแต่ต้นลม เห็นยืนแอคท่าให้ช่างภาพถ่ายทำในบทนายกสารพัดเก่งสารพัดรู้ในทุกเรื่อง บัญชาการดับไฟ วันนี้ สิบเก้า มีนา สำนักข่าวไหนออกข่าว เชียงใหม่ เมืองนักโทษเทวดา นายกทาสไปบัญชาการดับไฟเอง แต่หมอกควันยังคงคลุมเมือง มีเคืองแน่ๆ ก็ดูกันไป ละครบทจบ จะเป็นบทสุขหรือบทเศร้า นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่า สุขเรา เศร้าเขา หรือเศร้าเขา แต่สุขเราเท่านั้นแหละ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือ นับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ